อะไรนี่เเนี่ยน้องเนี่ยนี่มันนี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่คือฝุ่มากแล้วเนี่ยร้านั้นนาไม่ต้องใส่นะม่นว่าเธอใส่ฝุมากไปถงนแบบนี้เลยเป็นตาเนี่ยเราต้อง่นี่นี่จริงเลยไม่ว่ายเันได้ขรือฮอข่ข้นไปกระเป๋าขึ้นมาเลยเเนี่ยเดินขึ้นเดินลงเนี่ยตรงนี้มันสูกนะ ไปสวนเธอเนี่ยตรงนี้ส uh, uh, really ูงแม่เธอเดินข no right. okay, ึ morning, ้นได้แล <fire ATP _ t bridge> uh ้วไปกินคอลลาเจนวีดี่าตอนนี้ท้องว่างเชื่อไหมอ่านแล้วกินข้าวถูกกินตอนนี้เลยมันจะแอคทีฟดีมากเลยถ้ามีมัน้ำมะนาวยิ่งดีเลยนะผสมน้ำมะนาวใช่ค่ะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรกินน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องมาจะอยู่เส้นทางให้กินขาอ่ะงนีขอบไม่เล้กต้องกินนะต้องกินนะจ้นแต่ห่วงเธอนะเลยเหมือนมือขวามือซ้ายต้นแต่สองข้างของฉัน ต้องกินนะเทแล้วต้องกินนะ้ำไม่ใช่เทแล้ววางไว้เฉยน,นะเรามันต้องกินทุกวันเธอต้อได้แข็งแรงเหมือนเธอท่ไดันเนี่ถ้าเธอไม่เชื่อฉันป่านนี้เธอเดินลำบากแลนะ้วน้องแต่ก่อนฉันก็เป็นงี้นะ่ะสลัดน้ำสลัดมาเนี่ยเขาต้งกินเนี่ยขนาดไก่น้ำเยอะดีร่างกายเราต้องกินน้ำวันอย่างน้อยห้าหกลิตรขึ้นไปในเดือนเธอจะไม,ออม่สองสองแข็งแรงเอานะกิน้าไปวันที่สองสอง เข้าไปคอลลาเจนวีออนสิคา